อดีตศัลยแพทย์เล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้เห็นแผลแตงโมถึงพบว่าถูกหลอกพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เข้ามามีส่วนร่วมในคดีแตงโมวินาทีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้เห็นรายละเอียดบาดแผลทั้งหมดมาถึงวันโป๊ะแตกทำให้ได้รู้ตัวว่าทุกคนรวมทั้งตัวเองถูกหลอกถึงขั้นสะกดจิตให้เชื่อดังนี้ลาก่อนนะสังขารน้องแตงโมขณะที่น้องแตงโมยังมีชีวิตไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงไม่เคยได้ดูภาพที่สวยงามละครรายการหรือผลงานของน้องเมื่อน้องเสียชีวิตได้มีเพื่อนที่เป็นตำรวจส่งภาพถ่ายเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์มาให้ดูแล้วถามว่าแผลต้นขาข้างขวาด้านในเกิดจากใบพัดเรือได้ไหมจึงตอบไปตามความเห็นของศัลยแพทย์อุบัติเหตุเรื่อง Mechanism of Injury ว่าเป็นไปไม่ได้หลังจากนั้นก็มีคนถามเรื่อยๆจึงเขียนบทความครั้งแรกวันที่ 7 มีนาคมเรื่องบาดแผล Very Shape Cut และลิ่มเลือดแข็งตัวที่ติดอยู่บนผ้าครั้งที่ 2 10 มีนาคมเรื่องการบาดเจ็บจากใบพัดเรือบทความเป็นลักษณะวิชาการมีงานเอกสารวิจัยต่างประเทศรับรองไม่มีผลประโยชน์ซ่อนเร้นไม่ได้วิจารณ์พาดพิงบุคคลหรือหน่วยงานใดมีผู้สื่อข่าวหลายแห่งขอสัมภาษณ์ก็ปฏิเสธไปเพราะไม่ได้หิวแสงแต่ก็ได้แนะนำการสืบค้น search keyword และอธิบายหลังไมค์ต่อมาวันที่ 21 มีนาคมก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลใจให้เห็นรายละเอียดบาดแผลเกือบทุกแห่งและหลักฐานสำคัญอื่นๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้นเหตุการณ์พลิกผันเกิดขึ้นภายในวันโป๊ะแตกเมื่อพบว่าประชาชนรวมทั้งตัวเองถูกหลอกจึงย้อนกลับไปดูหลักฐานเก่าๆรวมถึงข้อมูลลับที่ได้มาเพิ่มจึงพบว่าตนเองถูกหลอกหนักมากถึงขั้นโดนสะกดจิตให้เชื่ออย่างนั้นจริงๆหลังจาก 26 เมษายนเป็นต้นมาในเวลาค่ำคืนจะต้องดูแผลน้องแตงโมทั้งภาพนิ่งและวิดีโอวันละหลายรอบจนเข้าไปอยู่ในหน่วยความจำของเซลล์สมองวันใดที่ความจริงปรากฏคง delete ภาพเหล่านั้นแล้ว record แทนที่ด้วยภาพอันสวยงามวิญญาณน้องคงยังไม่พร้อมเดินทางไปพบพระเจ้าตราบใดที่ความยุติธรรมยังไม่บังเกิดขอให้พระเจ้าของน้องแตงโมอำนวยพรให้ภารกิจทวงคืนความยุติธรรมสำเร็จด้วยเถิดขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ